ดูกันชัดๆ ภาพนี้น้องเอลิเซียหน้าเหมือนเฮียพายุกับเจ๊เกลสุดๆ ยินดีต้อนรับน้องเอลิเซีย ลูกสาวคนแรกของคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงแพทริเซีย กู๊ดและโน๊ตวิเศษท่ามกลางการแสดงความยินดีของครอบครัวและแฟนคลับมากมาย ล่าสุดใน อินสตาแกรม Account โพลิพัทจัดให้นั้นก็ได้เปรียบเทียบภาพของน้องเอลิเซียกับเฮียพายุลูกพี่ลูกน้องบ้านรังษีสิงห์พิพัฒน์พร้อมทั้งเผยว่าเด็กทั้งสองคนนี้มีมุมที่น่าแอบคล้ายกัน ซึ่งแฟนคลับหลายคนนั้นเห็นแล้วต่างก็พากันยอมรับเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าจริงมากเหมือนฝาแฝดกันสุดๆ ซึ่งนอกจากนี้ยังมีเพจต่างๆได้นำภาพของน้องแอบิเกลและน้องแอบิเซียมาเทียบกันด้วย ก็มีมุมบางมุมที่คล้ายกันอยู่ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ